ค่ะ กิจกรรมเช้านี้ของ Noodafarm นะคะเกษตรรู้เรื่องค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเขาขุดตะไคร้ นี่ฝนเพิ่งตกไปเลยนะคะ เนี่ย เละมาก นี่ค่ะ ขุดเรียงไว้แบบนี้เลยค่ะ โอ้ขุดไวมากอะแป๊บเดียวเอง อ๋อยังไม่ได้ดึงออก ไม่ได้ใช้จอบขุดนะคะ เรามีเหล็กแซะ ค่ะ ฝนตกนะคะ ติดค่ะ ติดดินซะเยอะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย